ไบร์ทวชิรวิชญ์หรือโอปป้า งานนี้หล่อเท่กับ Burberry ที่เกาหลี ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี ได้โพสต์เซตภาพใหม่ ขณะใส่เสื้อผ้าเรียกได้ว่าทั้งตัวให้กับ Burberry ซึ่งมีหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่นั่นเองค่ะ งานนี้ก็ได้เลือกคอลเลกชัน Winter 2023 ของ Burberry นั่นเอง ซึ่งเป็นแจ็คเก็ตที่สีสันเป็นเอกลักษณ์อย่างมากจริงๆค่ะ แหมหนุ่มไบรท์เนี่ยเขาช่างหล่อเท่มากๆเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังได้ถ่ายที่โซลประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย ซึ่งเพิ่มความหล่อโอปป้าให้กับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์เป็นกองเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มไบรท์ได้ระบุข้อความไว้ว่า waiting for the right time tag Burberry hashtag Burberry งานนี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกระจายเลยทีเดียวถึงความหล่อเท่ไม่หยุดของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์เพราะก่อนหน้านี้เองหนุ่มไบรท์ก็ได้ไปทำงานร่วมกับแมกกาซีนที่เกาหลีใต้มาด้วย จะไม่ให้โด่งดังได้ยังไงกันคะ ก็หล่อเท่ซะขนาดนี้ทำเอาแฟนคลับคอมเมนต์อาทิ Handsome miss you so much ความ Burberry ความคลาสสิก ความน้องไบรท์คือโคตรเหมาะสมกับตำแหน่ง GBA ของ Burberry เลย คิดถึงไบรท์มากเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นไบรท์อัพรูป พอช่วยได้คลายความคิดถึงลงบ้าง ช่วงนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม แต่เชื่อว่าไบรท์จะผ่านมันไปได้ แฟนคลับไบรท์จะคอยเป็นกำลังใจและ support ไบรท์เสมอนะคะคนเก่ง กรี๊ดน้องมา IG ไม่แจ้งอีกแล้วแงคิดถึงจังครับ Miss you you are so pretty เท่มากครับ และอีกมากมายนั่นเอง เรียกได้ว่าการมาแต่ละทีของหนุ่มไบรท์เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับได้มากจริงๆค่ะ ขนาดคอมเมนต์ยังทะลุเกือบ 4,000 คอมเมนต์เลยทีเดียว ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ว่าคนกดไลค์หนุ่มไบรท์จะมากมายขนาดไหนนั่นเอง ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ